เบื้องหลังแสงสีอันเจิดจรัสของเหล่าดารา มักมีมุมมืดที่น้อยคนจะคาดคิดซ่อนอยู่ ศิลปินมากมายต้องเผชิญกับความกดดันอย่างหนักจากการทำงาน กระแสสังคม และแม้แต่จากต้นสังกัดของตนเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับดาราเกาหลี อย่างกูฮารา หรือซุลลี่ทำให้ผู้คนตระหนักถึงความโหดร้ายในวงการบันเทิง และเมื่อไม่นานมานี้ เรื่องราวที่น่าตกใจไม่แพ้กัน ได้เกิดขึ้นกับนักแสดงสาวชื่อดังของจีน อย่างเจ้าลูซี ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ชาวเน็ตต่างตกใจเมื่อพบเห็นสาวลูซีนั่งนิ่งอยู่บนรถเข็น และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ทันทีหลังจากนั้น บัญชีเวโบส่วนตัวของเธอก็ถูกปิดไป โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า เหตุการณ์นี้สร้างความกังวลใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างเป็นห่วงหญิงสาวที่เคยเต็มไปด้วยความสดใสคนนี้ สรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ต่อมาเพื่อนสนิทของเจ้าลูซีเปิดเผยว่า เธอมีอาการพูดไม่ได้ชั่วคราว และเคลื่อนไหวร่างกายลำบาก ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ มีข้อมูลว่าเธอต้องทนกับความกดดันทางจิตใจ และการดูแลที่ไม่ดีจากต้นสังกัดมาตลอด ห้า ปี การเปิดเผยเหล่านี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น จนกระทั่งเช้ามืดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ศูนย์หนึ่งยี่สิบแปด นาที เจ้าลูซีได้อัปเดตสถานะบนโดยินเป็นครั้งแรกหลังจากเงียบหายไป ในวิดีโอ เธอสรุปเรื่องราวปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านภาพถ่าย ห้าสิบเจ็ด ใบ หนึ่งในนั้นเป็นภาพที่เธอสวมชุดสีแดง ยืนอยู่หน้ารถเข็น ใบหน้าดูสูบผอม ร้องไห้ พร้อมกับใช้มือทุบที่ขาของตัวเอง อีกภาพหนึ่ง เธอยืนอยู่ข้างรถเข็น ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะไม่สามารถควบคุมขาของตัวเองได้ เย็นวันเดียวกัน เวลา สิบเจ็ด สี่สิบสอง น บัญชีไวโบของเจ้าลูซี่ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เธอโพสต์ข้อความยาวเป็นครั้งแรก ยอมรับว่าเคยถูกทำร้ายร่างกาย และเล่าถึงบาดแผลในใจ รวมถึงอาการป่วยของเธอ เธอเปิดเผยว่าป่วยเป็นโรคทางจิตเวชและโรควิตกกังวลเรื้อรัง น้ำหนักตัวตอนนี้เหลือเพียง สามสิบหกจุดห้า กิโลกรัม แม้ท้ายที่สุดเซาลูซีจะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง และบอกว่าความรักทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อได้ แต่ชาวเน็ตที่สังเกตเห็นความผิดปกติ ก็ยังพบรายละเอียดที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในเรื่องราวนี้ สิ่งที่น่าจับตามองคือ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ บัญชีวีโบของแฟนคลับเจ้าลูซีได้โพสต์ตำหนิการจัดการปัญหาด้านสุขภาพของค่าย Galaxy Cool Entertainment พร้อมสรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์ทั้งหมด วันที่ สิบสี่ ธันวาคม ระหว่างถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่ เจ้าลูซี่ มีอาการไม่ดี และต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจ เมื่อออกจากกองถ่ายเพื่อกลับบ้าน เธอต้องให้ผู้ช่วยเข็นรถเข็นให้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม เธอขอลาหยุดเพื่อไปโรงพยาบาล แต่ถูกกองถ่ายปฏิเสธ แม้สุขภาพจะแย่ลงอย่างมาก เธอก็ยังถูกกดดันให้ถ่ายทำต่อ วันที่ สิบแปด ธันวาคม เมื่อออกจากกองถ่าย จาวลูซีเกิดเป็นลมหมดสติ และถูกนำตัวส่งห้องฉุกเฉิน ในช่วงเวลานี้ เธอมีอาการผิดปกติทางร่างกาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบสำคัญทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่รุนแรงและต่อเนื่อง เธอสูญเสียความสามารถในการพูดและเดินไม่ได้ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม ต้นสังกัดประกาศเรื่องตั๋วงานอีเวนต์วันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า โดยไม่เอ่ยถึงอาการป่วยของเธอเลย หลังจากวันที่ สิบเก้า ธันวาคม เมื่อไม่เห็นเจ้าลูซีปรากฏตัวหลายวัน กลุ่มแฟนคลับพยายามถามต้นสังกัด แต่ได้รับเพียงความเงียบกลับมา วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม Galaxy Cool Entertainment ตอบเพียงว่าจะเจรจากับกองถ่าย และจะมีประกาศอย่างเป็นทางการ จนถึงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ภาพเจ้าลูซีนั่งรถเข็น เริ่มแพร่กระจายในโลกออนไลน์ ตอนนี้เองที่ต้นสังกัดยอมรับเป็นครั้งแรกว่าเธอป่วย แต่ไม่ให้รายละเอียดใด ๆ ในที่สุดบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ต้นสังกัดจึงออกประกาศอย่างเป็นทางการเรื่องอาการป่วยของเธอ อย่างไรก็ตาม ในประกาศระบุเพียงว่า เธอป่วยกระทันหัน โดยไม่พูดถึงการเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สิ่งที่น่าสังเกตคือ ระหว่างที่เธอนอนโรงพยาบาล สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กองถ่ายยังคงถ่ายทำฉากของนักแสดงคนอื่นต่อไป จนค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม กองถ่ายประกาศยุบกองกระทันหัน และจะถ่ายต่อหลังปีใหม่ โดยไม่กล่าวถึงเหตุการณ์ที่จาวลูซี่เป็นลมในกองถ่าย จากสถานการณ์นี้ กลุ่มแฟนคลับจึงเรียกร้องให้ต้นสังกัดและกองถ่ายออกมาอธิบายความจริง หลังจากมีการรวบรวมข้อมูล ชาวเน็ตมีความคิดเห็นแตกเป็นหลายฝ่าย บางส่วนสงสัยว่าเป็นแผนการตลาด ในขณะที่แฟนคลับแสดงการสนับสนุน และหวังให้เธอยกเลิกสัญญากับ Galaxy Cool Entertainment ขณะที่สังคมกำลังรอคำชี้แจง ชาวเน็ตก็พบว่าบัญชีเวโบของเธอถูกระงับการใช้งานอีกครั้ง หน้าโปรไฟล์ขึ้นข้อความว่า ไม่สามารถแสดงเนื้อหาได้ เนื่องจากการตั้งค่าของเจ้าของบัญชี โดยจะเปิดใช้งานอีกครั้งในวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสอง สามสิบสาม น ในขณะเดียวกัน แฟนคลับบางส่วนระบุว่าบัญชีโซเชียลทั้งหมดของเธอถูกพนักงานของบริษัทเข้าควบคุม ในสถานการณ์นี้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม เจ้าลูซี่ได้วานให้เพื่อนสนิท ชื่อวีเตียว โพสต์ข้อความแจ้งข่าวว่า เธอยังปลอดภัยและกำลังฟื้นตัว แต่หลายคนยังคงตั้งคำถามถึงเบื้องหลังอาการป่วย และต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนจากต้นสังกัด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม มีภาพแชทหลุดออกมา ซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนของเจ้าลูซี ออกมาแชร์ว่า เธอเคยถูกทำร้ายร่างกาย โดยคนในบริษัท เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า ขณะที่สาวลูซีไปทดสอบบทที่ปักกิ่ง โดยไม่ได้แจ้งทางค่าย เมื่อเจ้าของค่ายทราบเรื่องได้เรียกเธอไปคุยในห้องน้ำนานสองชั่วโมง กดดันว่าถ้าไม่มีบริษัท เธอก็ไม่มีค่าอะไร เนื่องจากซาวลูซีนิ่งเงียบตลอดการสนทนา ประมาณตีสอง คนคนนั้นจึงโกรธและเดินออกไป หลังจากนั้นเจ้าลูซี่ตั้งใจจะกลับ แต่ขณะเก็บของคนคนนั้นได้ตามมาดึงตัวและใช้ความรุนแรงกับเธอ เหตุการณ์นั้นมีพยานรู้เห็น ห้า คน รวมทั้งผู้จัดการและศิลปินคนอื่นในค่าย หลังเกิดเหตุ เธอคิดจะแจ้งตำรวจ แต่เพราะสัญญาที่ยังไม่หมดและขาดหลักฐาน เธอกลัวจะเกิดปัญหาตามมาจึงล้มเลิกความตั้งใจ เช้าวันต่อมา เจ้าของค่ายเรียกเธอไปพบ คนที่ทำร้ายเธอเมื่อคืนพูดเพียงสั้นๆว่า ขอโทษด้วย เมื่อวานดื่มหนักไปหน่อย ไม่มีคำขอโทษที่จริงใจเลยแม้แต่น้อย และที่น่าโมโห คือเช้าวันนั้น สายแรกที่คนนั้นโทรหา ไม่ใช่เพื่อขอโทษเธอ แต่โทรหาแม่ของเธอ เพื่อฟ้องว่าเธอไม่เชื่อฟัง เพื่อนของเธอเล่าว่า หลังถูกทำร้าย นิสัยที่เคยร่าเริงของเศร้าลูซีก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นคนเงียบขรึม เก็บความรู้สึก และไม่เคยผ่านพ้นวิกฤตทางใจนั้นได้จริง ๆ แถมยังฝันร้ายอยู่บ่อยครั้ง ความจริงจะเป็นอย่างที่เพื่อนและแฟนคลับแชร์หรือไม่ เส้นทางความดังของเธอเป็นอย่างไรกันแน่ หลังข่าวเรื่องถูกทำร้าย เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตเริ่มขุดคุ้ยเส้นทางอาชีพของเธอ เพื่อหาความจริงเบื้องหลัง เจ้าลูซี่เกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เฉิงตู มณฑลเสฉวน เธอเรียนมัธยมที่โรงเรียนในสังกัดมหาวิทยาลัย Southwest เจียวทง และเรียนต่อด้านแฟชั่นที่ไต้หวัน ปี สองพันสิบหก เธอร่วมรายการวาไรตี้ Mars Intelligence Agency และเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเป็นทางการ ปี สองพันสิบเจ็ด เธอเริ่มงานแสดงครั้งแรกในละครหงขังรัก ที่อำนวยการสร้างโดยยูเจิง บทบาทในเรื่องทำให้เธอเริ่มเป็นที่สนใจมากขึ้น เมษายน สองพันสิบแปด เว็บดราม่าเรื่องแรกที่เธอเป็นนางเอก ฮ่องเต้ที่รัก ได้ออกอากาศ ปี สองพันสิบเก้า เธอสร้างชื่อต่อเนื่องกับบทชุนฮวา ในเรื่องบุปผาวสันต์จันทราสารทรดู และปีเดียวกัน เธอเล่นหนังเรื่อง Autumn Fairy Tale แต่น่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ปี สองพันยี่สิบ ซีรีส์ข้านี่แหละองค์หญิงสามที่เธอนำแสดงกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ บทบาทนี้พาเธอขึ้นแท่นนางเอกแถวหน้าอย่างเต็มตัว ปีเดียวกัน ซีรีส์ฝากรักไว้ที่ท้ายครัวที่เล่นคู่กับลินยูเชน ก็ประสบความสำเร็จช่วยเสริมชื่อเสียงให้เธอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าลูซีรับบทองค์หญิงหลี่เล่อเยียนในสตรีหารฉางเกอ ซึ่งเป็นบทที่ดูอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง ตัวละครนี้และคู่ของเธอกับองครักษ์ได้รับความรักจากผู้ชมอย่างมาก ปี สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างเทียบท้าปฐพี และดาราจักรรักลำนำใจได้ออกอากาศ ทั้งสองเรื่องได้รับผลตอบรับดีมาก โดยเฉพาะดาราจักรรักลำนำใจ ที่ทำให้เธอติดอันดับผลงานยอดนิยมแห่งปี ปี สองพันยี่สิบสาม เธอมีผลงาน สาม เรื่องคือ Gen Z แอบรักให้เธอรู้ และตำนานรักผนึกสวรรค์ แต่อาจเพราะการแสดงที่ดูคล้ายเดิมทำให้เธอไม่สามารถสร้างความแปลกใหม่ และชื่อเสียงไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก ปี สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ม่านมุกม่านหยกที่เธอคาดหวังไว้สูงได้ออกอากาศ เธอพยายามโปรโมทโดยขอให้เพื่อนดาราและคนดังช่วยเชียร์ แต่เนื่องจากปัญหาภาพลักษณ์ของคนดังบางคน และคำพูดของเธอเองทำให้เกิดกระแสตีกลับจากชาวเน็ต ท้ายที่สุด แม้จะทุ่มเทเต็มที่ ม่านมุกม่านหยกก็ไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวัง ความผิดหวังนี้อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาการป่วยของเธอกำเริบหนัก วันแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที เธอโพสต์ขอโทษที่รบกวนทุกคน และย้ำว่านี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่จะพูดเรื่องนี้ เนื่องจากข้อความยาวมาก เธอจึงทยอยโพสต์เนื้อหา ความจริงแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เธอเริ่มมีอาการซึมเศร้า แต่ก็พยายามอดทนมาตลอด ตลอดเวลานั้น เธอก็ไปพบแพทย์อยู่เป็นประจำ แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากซึมเศร้า เธอเริ่มมีอาการทางกายชัดเจน เช่น คลื่นไส้ เวียนหัว ปวดข้อ และปวดกระดูกสันหลัง จนนำไปสู่เหตุการณ์ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเมื่อ สิบแปด ธันวาคม เพื่อนสนิทเผยว่า เรื่องที่เธอเคยถูกทำร้ายสมัยเรียนที่เซี่ยงไฮ้ปี สองพันสิบเก้า เป็นเรื่องจริง ภายหลังเมื่อเธอมีรายได้ เธอยังต้องจ่ายเงินก้อนโตให้คนที่ทำร้ายเธอ เพื่อให้คนนั้นหยุดใส่ร้ายป้ายสี นอกจากนี้เธอยังเล่าถึงความไม่ยุติธรรมที่เจอมาตั้งแต่เด็ก การถูกกลั่นแกล้ง และถูกล่วงละเมิด จนร่างกายและจิตใจบอบช้ำ เธอบอกว่าที่ไม่เคยพูดเรื่องป่วย เพราะไม่อยากให้ใครมองว่าสร้างกระแส แต่ตอนนี้เมื่อเปิดเผยแล้ว เธอหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องโรคซึมเศร้า และเข้ารับการรักษามากขึ้น ในโพสต์ เจ้าลูซีแนบรูปน้ำหนักตัวที่เหลือเพียง สามสิบหกจุดห้า กิโลกรัม พร้อมใบรับรองแพทย์ยืนยันอาการป่วย แม้เนื้อหาจะเน้นระบายความรู้สึกมากกว่าหลักฐานการถูกกลั่นแกล้ง แต่มันก็ขึ้นเทรนด์ค้นหาและได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว ดาราหลายคนและแฟนคลับจำนวนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอให้เธอหายไวๆ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ต้นสังกัดได้โพสต์คำแถลงขอโทษ โดยยืนยันว่าตลอดการร่วมงาน บริษัทให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและใจของเธอเป็นอันดับแรกเสมอ และไม่เคยมีความขัดแย้งในการวางแผนงาน ดังนั้นพวกเขาจะไม่ยอมทนต่อพฤติกรรมใส่ร้ายป้ายสีใด ๆ แต่แฟนคลับของเจ้าลูซีกลับไม่ยอมรับคำขอโทษนั้น หลายคนเรียกร้องให้บริษัทยกเลิกสัญญากับเธอทันที เรื่องราวยังคงร้อนแรงพร้อมกับความคิดเห็นที่หลากหลาย บางคนมองว่าถ้าทนไม่ไหวก็ควรออกจากวงการ ขณะที่บางคนสงสัยว่านี่เป็นแผนกดดันบริษัทเพื่อฉีกสัญญาหรือไม่ ในขณะเดียวกัน บางกลุ่มเริ่มตามล่าหาตัวคนที่เคยทำร้ายเธอเมื่อปี สองพันสิบเก้า ข้อมูลชี้เป้าไปที่ลีเว อดีต ซี อี โอ ของค่าย Galaxy Cool Entertainment แต่เวลา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นาทีของวันที่ หนึ่ง มกราคม ลีเวได้โพสต์ปฏิเสธข้อกล่าวหา เขายืนยันว่าไม่ใช่คนที่ทำร้ายซาวลูซี่ในห้องน้ำแน่นอน เขายังบอกว่าการเซ็นสัญญากับเธอในปี สองพันสิบหก คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของเขา ตลอดการทำงานร่วมกัน เขาเห็นถึงความพยายามของเธอเสมอ แม้จะออกจากบริษัทไปตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เขายังคงติดตามข่าวและส่งความห่วงใยทันทีที่รู้ว่าเธอป่วย คำชี้แจงของลิเวช่วยลบข้อสงสัยไปได้ แต่รายละเอียดที่เขาพูดถึงเรื่องการถูกทำร้ายในห้องน้ำยิ่งทำให้ชาวเน็ตสนใจมากขึ้น หลายคนจึงขุดคุ้ยข้อมูลเพื่อหาความจริงกันต่อ หลังจากตัดหลี่ไวออกไป ผู้ต้องสงสัยรายใหม่ คืออดีตผู้จัดการของเธอ สู่หยี่รั่ว ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเรื่องความขัดแย้ง ระหว่างเจ้าลูซี่กับคนคนนี้อยู่แล้ว ที่น่าสนใจคือ ดูเหมือนจะมีนักเขียนบทชื่อดังอย่างยูเจิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สุหยีรู้หรือชื่อจริง สู่จุนยาน เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นนักแสดงชาวจีน เธอจบการแสดงจากเซี่ยงไฮ้และที่สำคัญคือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับยูเจิง ทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกันมาก ย้อนกลับไปตอนที่ซูอิ๋วเรื่อยังเป็นผู้จัดการของเจ้าลูซี ตอนนั้นซีรีส์ข้านี่แหละองค์หิงสามกำลังจะเปิดกล้อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เธอดังพลุแตก ยูเจิงเคยชวนเธอไปรายการวาไรตี้ และแนะนำให้เธอถอนตัวจากซีรีส์เรื่องนี้ เพราะคิดว่าจะไม่ดัง แต่เศร้าลูซี่เซ็นสัญญาไปแล้ว และไม่อยากผิดสัญญาจึงปฏิเสธยูแซงไป ประจวบเหมาะกับช่วงนั้น เธอมีปัญหากับผู้จัดการซูยีโร่พอดีทำให้ซูยีโร่ไม่พอใจ และร่วมมือกับยูเจิงเพื่อวิจารณ์เธอในที่สาธารณะ ยูเสิงถึงขั้นโพสต์ว่าเจ้าลู่ซีเป็นคนเนรคุณ ยูเสิงอ้างว่าตอนเธอเพิ่งเข้าวงการ เขาให้บทสำคัญกับเธอทันที ไม่ต้องไต่เต้าจากบทตัวประกอบ เขาคอยสอนการแสดงและแก้ไขข้อผิดพลาดให้เธอ เมื่อเห็นเธอดัง เขาก็ยินดีด้วย แต่พอจะติดต่อไปหา กลับพบว่าเธอลบเพื่อนเขาไปแล้ว ทั้งที่ไม่มีเรื่องผิดใจกัน เขาหาว่าเธอเห็นแก่ตัว และขู่จะทำให้เธอเป็นข่าวใหญ่ เช้าวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า ยูเจิงโพสต์ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย แต่ก็ยังโดนแฟนคลับโจมตี เขาบอกว่าไม่รู้ว่าใครทำร้ายเธอ และย้ำว่าเรื่องโพสต์ในอดีตเขาเคลียร์ใจกับเธอไปแล้ว แต่กลับต้องมาโดนด่าในเรื่องนี้ ซึ่งเขารู้สึกว่าไม่แฟร์ ยูเจิงยังเรียกร้องให้เจ้าลูซีและสู่ยีรัวออกมาชี้แจงให้ชัดเจน แฟนคลับเข้าไปถล่มคอมเมนต์ว่ายูเจิงเคยร่วมมือกับซูยีโร่โจมตีเธอ แต่ตอนนี้จะมาปัดความรับผิดชอบ จากนั้นยูเจิงประกาศว่าไม่รู้เรื่องที่ซูยีรูทำร้ายร่างกายเธอหรือไม่ และด้วยอารมณ์โกรธเขาได้ตอบโต้คอมเมนต์ด้านลบรายคน บ่ายวันที่สองมกราคม หัวข้อยูเจิงคุยกับเจ้าลูซี่นานหนึ่งชั่วโมง ขึ้นเทรนด์ค้นหาทันที ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเรียกร้องให้เธอออกมาอธิบาย แต่ตกบ่ายกลับบอกว่าคุยกันแล้ว และอาการเธอก็ดีขึ้นมากทำให้คนสงสัยว่ามีการตกลงไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้ว ยูเสิงยังโพสต์ยืนยันความสัมพันธ์อันดี บอกว่าเขาช่วยเท่าที่ช่วยได้ และขอให้ชาวเน็ตหยุดโจมตีรอวันที่เธอหายดี ส่วนซูหยี่รั่ว ผู้ต้องสงสัยยังคงเงียบ แต่ให้ทนายออกแถลงการแทน เธอยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายเจ้าลูซี่ และไม่มีเรื่องเรียกค่าเสียหายมหาศาลตามข่าวลือ ฝ่ายกฎหมายกำลังรวบรวมหลักฐานและจะดำเนินคดีหากจำเป็น จนถึงตอนนี้ฝั่งจาวลูซียังไม่มีการตอบโต้หรือให้หลักฐานเพิ่มเติม กระแสสังคมยังคงร้อนแรง และแฟนคลับก็ไม่รู้ว่าจะทวงความยุติธรรมให้เธออย่างไรดี หากมองอย่างเป็นกลาง ถ้าเธอถูกทำร้ายจริง ย่อมส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจอย่างหนัก แต่โพสต์ชี้แจงของเธอกลับทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้น และดึงความสนใจจากสาธารณชนไปมาก การตอบโต้ของเธอค่อนข้างคลุมเครือและไม่ชัดเจน ทำให้หลายคนเกิดความสับสน หลายคนสังเกตว่า โพสต์ของเธอไม่มีการเว้นวรรค เนื้อหาวกกวน แสดงถึงสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง บ้างก็สันนิษฐานว่าเป็นผลจากโรคซึมเศร้ารุนแรงทำให้ความคิดช้าลง ร่างกายอ่อนแอ และขาดสติ ถ้าเป็นเช่นนั้น โพสต์นี้ก็เขียนขึ้นในขณะที่สภาพจิตใจของเธอทำงานได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เป็นถึงดาราดัง แต่น่าแปลกที่ไม่มีทีมงานมืออาชีพคอยช่วยเหลือเธอเลย หลายคนตั้งคำถามว่าทีมงานของเธอกำลังทำอะไรกันอยู่ หากพวกเขากำลังช่วยเธอแก้ปัญหาทางกฎหมาย ก็เท่ากับปล่อยให้เธอเผชิญหน้ากับความเสี่ยงต่อสาธารณะเพียงลำพัง เนื้อหาสำคัญในโพสต์ของเจ้าลูซีไม่ได้เป็นไปตามกลยุทธ์การจัดการวิกฤตที่ดีนัก มันไม่ได้สื่อความต้องการที่ชัดเจน ยิ่งตอกย้ำว่าเธอไม่มีทีมประชาสัมพันธ์มืออาชีพ โดยหลักการแล้วเราควรต่อต้านความรุนแรง และสนับสนุนให้เหยื่อกล้าออกมาเรียกร้องสิทธิ์ แต่โพสต์ของเธอกลับขาดรายละเอียดสำคัญ เช่น ใครทำร้าย ทำอย่างไร บาดเจ็บแค่ไหน และเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอยากรู้มากที่สุด ขณะที่แฟนคลับพยายามหาตัวคนผิด เธอกลับไม่มีแนวทางที่ชัดเจน ซึ่งส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของเธอเอง บางคนถึงกับกล่าวหาว่าเธอใช้เรื่องนี้สร้างกระแส ตอนนี้เจ้าลูซี่ต้องการทีมงานมืออาชีพมาช่วยนำเสนอหลักฐาน และอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ชัดเจน ทั้งเรื่องการถูกกดดันและอาการป่วย และที่สำคัญ เธอต้องระบุให้ชัดว่าต้องการอะไร จะยกเลิกสัญญาหรือต้องการความยุติธรรม อย่างไรก็ตาม อยากให้ทุกคนมองสาวลู่ซีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ผู้ป่วยที่ต้องการความเข้าใจและการสนับสนุน หวังว่าคำวิจารณ์รุนแรงจะลดลง เพื่อให้เธอฟื้นตัวได้เร็ว และขอให้เธอเข้มแข็งพอที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง วงการบันเทิงนั้นช่างโหดร้ายจริงๆ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลย ขอบคุณมาก สวัสดีและพบกันใหม่